สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดี เอฟ ซี ที่กำลังรับชม ทุกๆคนนะครับ วันนี้พาเจ้ายักษ์เขียวมาขุดสระครับ โอ้ บันฝรั่งหรือเปล่าเนี่ย ใจโตมโหฬาร <laughs> โอ้ ไป มาดูอาจารย์ชูครับ ลุยงานเหมาลุยงานเหมา เหมาขุดสระครับ ตรงนี้จะเป็น เขาขุดไว้ก่อนแล้วเขาเหมือนชักล่องเป็นไร่นาส่วนผสมอ่ะขุดชักล่องเป็นสามล่องครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้ วันนี้ เปลี่ยนกรองน้ำมันดีเซลเจ้ายักษ์เขียวครับ เปลี่ยนกรองแก้วแล้วก็ กรอง อีกตัวหนึ่งอ่ะ กรองแก้วแล้วก็กรองอีกตัวหนึ่ง จากกรองแก้วมาแล้วมาเข้ากรองยาวทีนี้ จากกรองยาว ไปเข้ากรองเล็กกรองเล็กก่อนที่จะเข้า ไอ้ปั๊มดีเซลอ่ะ โอ้ ไม่รู้มันเป็นอะไรครับพอเปลี่ยนเสร็จแยกน้ำมันมาแล้ว ติดเครื่องไว้ ได้ประมาณยี่สิบนาที เกลี้ยงครับ มันดูด ดูดจนกองยาวหมดอ่ะ ทีนี้ก็ดับไปเลย รอบสอง พักมันแยกอีก แยกจนได้น้ำมันเต็มแล้วตึงมือแล้วนะครับตัวแยก พอย้ายรถมาลงจอดได้สักพักไปแล้วครับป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 ับดับปุ๊บ มาถึงนี่ก็ดับอีก ก็เลยงงเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น เลยขึ้นไปดูอีก ตอนแรกนึกว่าเอ๊ะกองแก้วที่สั่งมามันมันดูดไม่ทันหรือเปล่ามันไม่ใช่ของศูนย์ไง ผมสั่งมาจากกรุงเทพ พอจานชูคายดึงสายออกมา สายจากจากกองแก้วมันก็ไหลสะดวกนะสายที่จะเข้ากองยาวอ่ะ มันก็ไหลดีนี่หว่าเอ้ยไม่ใช่เนี่ย ทีนี้จานชูก็เลย ปะเอ่อคลายน็อตเบอร์สิบสี่ตรงกองยาวอ่ะ คลายน็อตออกมา อ๋อ เจอปัญหาครับ แหวนหาย แหวนในตรงน็อตเบอร์สิบสี่ตัวไล่ลมอ่ะ แหวนหล่นหายครับ ดีนะอยู่เจอครับหล่นอยู่ข้างล่างตรงถาดนั่นแหละ ทีนี้พอเราใส่แหวนเข้าไปปุ๊บ แล้วก็แยก แยกแยกจนไล่จนไล่ลมจนมีแต่อากาศมาไล่ไปไล่มา ก็ลองขันไล่ทีละตัวทีละตัวครับ ขันแล้วก็เปิดสายไล่ลมออกเปิดน็อตเบอร์ยี่สิบสอง เปิดเบอร์สิบแยกจนน้ำมันหมดประมาณ น่าจะสองลิตรมั้ง แยกไปแยกมาก็ ตึงมือเลยครับนี่ครับก็ลองทำงานดู เดี๋ยวจะดูว่ามันจะไปไหมมันจะดับอีกไหม งงมากเลยก็แค่เปลี่ยนกองแก้วกับกองยาวแค่นั้นเองครับ นี่ลองได้ประมาณสิบนาทีแล้วยังยังไม่เป็นไรนะ ลองดูครับรอดูสักพักก่อน โอ้โห เหมาขุดสระครับตรงนี้ครับ อันนี้จะมันจะเป็นร่องร่องตรงนั้นก็เป็นร่องตรงกลางเป็นเป็นสามคูครับ ตรงกลางเป็นสามร่องหนึ่งสองสามสามร่องสามคูเอาคูกลางออก คูกลางขุดโยนมาใส่ข้างๆเนี่ย โยนใส่รอบเนี่ยให้เป็นให้ตรงกลางเนี่ยเป็นสระครับ ตอนนี้เหมาอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาท อ่าโรงงาน บ่ายสามโมง เฮ้ย เป็นอีกแล้วนี่ วูบไปแล้ว นั่น ชบอยเป็นอีกแล้วป่ะ วูบไปแล้วป่ะ เป็นไรฮะ เอ ลมมันเข้าได้ตรงไหนหรือเปล่า เนี่ย อืม เป็นอีกแล้วครับ กองเก่ามันอยู่ไหนฮะ เดี๋ยวต้องเอากองเก่าไปเทียบตัวอย่างเดี๋ยวไปซื้อมาใหม่เอา ถอดออกมาเนี่ย เป็นกับกองนี้หรือเปล่าวะ กล้วยหน้าแป้นมันไม่ได้อะและลูกยาง
เวลาแยกเวลาแยกไปมันก็ดัง
มันจะมี มันจะมีกรองหน้านูนกับหน้านี้เนาะ เดี๋ยวลองแกะกรองตัวนี้ดูดิ โอ้ งงมากเลย เนี่ยน้ำมันจากกองนี้มันก็ไหลถอดข้างบนมันก็ไหลไปดีใช่ไหม งงงงงง
ตา เคลียร์ดับจีใจยังเลย
ไม่พออีก
ไอ้ชั่วโมงหรอ
ที่เมา
เมาเลย เกี่ยวจะเราล่ะ
เดี๋ยวจะดูหน้ากรองตัวนี้หน่อยมันเป็นยังไง
ปกติแค่หมุนมือมันก็นี่แล้ว
กลัวตัวนี้มันจะเป็นหน้าหลุบเข้าไปหรือเปล่า ถ้าเป็น
อยู่ได้พี่
ฮะ
มันนูนอยู่
บ่
มันหมดเกลี้ยงเลย
เออ
ไม่มีเลย
เอาจารบีทาสิ อะไรบีทาตรงลูกยางมันแล้วก็หมุนเข้าไปใหม่สิ
ไหนวะ
อืมน้ำมันมีนิดเดียว
ไหน
มันก็นูนนะทุกอย่าง
ไหนดูดิ
มันมีนิดเดียว
อาจารย์บีทาเลยพี่ เนี่ยทาหน่อยขอบนี้
เออทุกอย่างมันก็นูนอยู่นี่หว่า
ทาหน่อยขอบนี้
เนี่ยน้ำมันหมดเลยอะ
ลองแยกดูก่อนไหมมันออกไหม
หืม
เปิดตรงนี้แล้วใส่ เนี่ย
งงมากเลย แล้วนี่ทำไมมันไม่ไหลอ่ะ
นั่นดิ ยังว่าอยู่ หรือว่าเราไม่ได้แยกป่ะ
โอม
ไม่ถ้าน้ำมันมันเต็มมันก็จะไหลเอง
อืม
มันจะไหลของมันเอง
อืม
จะดู
ตรงนี้ งงมากเลยครับ
หมดมือเหรอ
หมดมือเลย
<laughs> หมดมือแล้วนี่
ไม่ชอบเย็นปวดตา
มันก็นูนอยู่นะ
อ๋อกล่องอันนี้มีสองสองแบบใช่ไหมพี่
หืม
แบบนู้นกับแบบอีกแบบนึงใช่ไหม
อืม ของมันแบบนี้ไหมชูได้ดูไหม
ไม่ผมถอดผมใส่เลย
บอก
ไม่ได้ดู
ให้อามถ่ายรูปมาให้ดูก็ได้ตัว
อ่ะไม่อยู่
อ่าไม่อยู่
ธง พี่ธง
ไปเอาเลยเนาะ
ไปบอย ไปดูไป
ออกได้ไหมยอฮีโร่
ได้ เดี๋ยวไปดูกรองตรงนี้ก่อน มันเป็นยังไง งง เปลี่ยนกรองมาก็เป็นเลย
อันนั้นก็เปลี่ยนใช่ไหมไอ้กล่องใหม่ใช่ไหม
ของแก้วก็เปลี่ยน
เนี่ยดูน้ำมันหมดเลยหมดเกลี้ยงเลยเนี่ย
แต่ตัวนั้นถอดมาเหลือครึ่งเดียวเลย
ฮะ
ตัวนั้นถอดมาเหลือครึ่งเดียว
นี่
ครับ
ล็อกไม่ได้
เปลี่ยนรถทันทันครับ เพราะว่าฮีโร่เกมแล้ว นู่น จมขี้ตมอยู่นู่นแหละ
เป๊ะไปได้ไหมไปได้
เฮ้ยลืมไปเรียกว่าโฟวิน
สงสัยต้องเอาโฟวินแล้วพี่
นู่น
ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย ขายก็ดีเลย
หมดสิทธิ์เลย
ปากก่อนไปดูกรองตัวนั้นก่อนเป็นยังไงโอ้งงมากเลยเนี่ย
ไปงี้ไหม
อืมขวา งงงง งงครับงงตอนนี้ เกิดอาการงงกันหมดแล้ว
สับสน
แยกจุดปวดมือแล้วเนี่ย สาเหตุเกิดจากเปลี่ยนกรองแก้วและกรองยาวครับ แค่นั้นเอง ดูสิ เออ บอยบอกว่าอย่ามาอย่ามา บอกไม่เคยฟังเลย บอย บอกว่ามันไปไม่ได้ไปไม่ได้ โอ้ ตาย บอกไม่เคยฟังเลย ขับปันแต่รถเป็นรถโฟวินดูสิ เรียบร้อยเลยเห็นไหม
บอกว่าทางก็ให้ไปก็ไม่ไป นี่แหละพี่อ่ะ ทางให้มาก็ไม่มา
เอียงทะเล
นี่ทางลาดยางนี่นี่ทางที่ดีทางนี้ ลงไปทำอะไรพี่อ่ะ
<laughs>
ได้ได้ ได้ เขาใส่เกียร์สองเลยนะ
สับ
เขาใส่ สุดแล้วมั้ง
สับสามแล้วนะ สับสามแล้วยังไม่รอดเลย ไปดูกันต่อ อยู่นู่นแล้ว เป็นกับอะไรครับพี่น้องเอ้ย หาโลกแตก นี่ที่เอากองใหญ่ดีกว่ามั้ง ลองดู
หรือว่าจะให้ผ่านกองแก้วไปกองเล็กเลย
แต่พันกองแก้วไปกองเล็กมันก็ไม่เป็นไรเด้พี่เพราะมีกองเล็กอยู่นู่นแล้วเนาะ
ใช่ เพราะอันนี้มันกระดักขี้ตะกอนอยู่นี่เลย
เออไอไอกองแก้วนี่มันก็ดักดักอยู่แล้ว
ลองดูไปกัน
เอกตอด
งงครับ
เนาะ
เปิดเพลงทำไมโตอยากเต้น
ทำไมงั้น
ช่วยดูสายนี่ไปไหนเนี่ย
ครับ
อันนี้
สายตัวนี้มันมาตัวนี้เลยพี่
นี่หากองเล็ก
มันเข้าตรงไหน เนี่ย
สายตัวนี้ตัวนี้วะ ตัวนี้ตัวนี้
นู่นตัวล่างนู่น
พี่ลองดึงดิพี่ อ๋อนี่มานี่
เห็นไหม
นี่เข้านี่
นี่
เข้ากองเล็ก
เขาปั๊มเลยนะ
ฮะ
เข้าปั๊มบ่
เขาปั๊ม
เขาปั๊มบ่
ครับ
เขาปั๊มแยกใช่ไหม
ครับ
เข้าตัวแยก
ก็พอดีเลยพี่
เข้าตัวแยก
แล้วมันน้ำมันจากนูนมาผ่านกรองกรองกรองแก้วเนาะ
อืม
เออ
แต่ตัวนี้มาปั๊มเลย
อืม
เออ
จากอันนี้ก็ผ่านจากกองแก้วไปปั๊ม
เออ นั่นแหละ ก็อย่างนั้น
แล้วกองเล็กล่ะ
กอง กองเล็กมันก็ผ่านอีกสายหนึ่งไง
กรองเล็ก
จากปั๊มมาหากองเล็กว่ะ
จากปั๊มมาหากรองเล็ก
แล้วมันก็ดักเข้าปั๊มอีกที
อ่า
อืม เนี่ย
มันมีทางเดียวเอาตัวนี้เข้านี่เลย
เข้ากองกองใหญ่ใช่ไหม
เนาะ
ลองใช่ไหมไม่ต้องผ่านกองแก้ว
อืมอืม นั่นแหละลองดู
เอา
โอเค ถอดดูสิ
ตาเปลี่ยนแผนแล้วพี่
เป็นแผ่นแบบไหน
เพราะว่าเอาแค่สองล็อกเนี่ย คุณลงสามเมตร
สองล็อก
ครับแล้วดึงดินมาปูนตัวนี้ให้หมดเลย แล้วก็ให้ให้เกลี่ยตัวนี้ให้มันเสมอให้หมด
อ๋อ เอาแค่สองล็อกนี้
ครับเป็นสระตรงนั้นแหละ แล้วเอาขุดลงสามเมตรเอาดินมาแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยฝั่งนี้ให้มันเสมอกันแค่นั้น
อ๋อ ฝั่งนั้นไม่ต้องใส่
ฝั่งนู้นไม่ต้องใส่
อ๋อเออ ก็ได้อยู่ ไม่มีปัญหา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ งง
มีปัญหาอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้มีปัญหาแล้ว สามสี่รอบแล้ว
มาเล่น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 บนมือ
ปวดแขนแล้ว